อีกส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นฝ่ายบุคคลเนี่ยถ้าจะหักแล้วให้มาดูในในวรรคท้ายอันนี้ด้วยในมาตราเจ็ดสิบหกด้วยนะคะเดี๋ยวไปคิดเงินเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะจะจะผิดข้อกฎหมายนะคะ ต่อไปข้ออาจารย์เสกเบรกได้นะคะบางทีพี่ไม่ได้ดูเวลาเท่าไหร่แล้ว สี่จุดห้าจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ สี่จุดห้า เนี่ยอันนี้เป็นข้อกำหนดที่ ที่ได้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวนะคะชั่วโมงการทำงาน สี่จุดห้า เพิ่มเวลาพักเข้ามานะคะของเดิมเนี่ยมีชั่วโมงการทำงานอยู่แล้ว ของใหม่เวอร์ชั่นใหม่นี้มีเวลาพักเพิ่มเข้ามานะคะ สี่จุดห้าจุดหนึ่ง บอกว่ากำหนดชั่วโมงการทำงานโดยครอบคลุมชั่วโมงการทำงานปกติ ชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาแล้วก็ชั่วโมงการทำงานในวันหยุดทั้งนี้ต้องไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะคะณตอนนี้ดูข้อแรกเนี่ยนะคะชั่วโมงการทำงานแต่ละกะ อันนี้ใส่กะไว้ด้วยเนี่ยคือเนื่องจากว่า ถ้าบางองค์กรมีสามกะ กะละแปดชั่วโมงเนี่ย จริงๆแล้วลูกจ้างจะทำงานไม่ถึงแปดชั่วโมงเพราะว่า จะต้องหักเวลาพักออกนะคะอาจจะ เหลือแค่ประมาณเจ็ดชั่วโมง นะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเจ็ดชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นฐานไปหาร คิดค่าล่วงเวลาคิดคิดค่าทำงานในวันหยุดต่างๆเหล่านี้ซึ่งฐานแต่ละ แต่ละประเด็นเนี่ยจะต่างไปตามจำนวนเวลาการทำงานนะคะอันนี้ก็เลย ใส่กะไว้ให้เพราะว่ามันจะจะได้เชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ชั่วโมง ในแต่ละสัปดาห์ต้องไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงอันนี้บังคับล็อกไว้เลย ส่วนสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยนายจ้างแต่ละที่หรือสถานประกอบกิจการแต่ละที่จะมาจัด เช่นวันละเจ็ดชั่วโมง วันละ แปดชั่วโมงครึ่งวันละเก้าชั่วโมง สมมุติวันละเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า อ่ะยังได้อยู่ถ้าทำห้าวันนะคะแต่ถ้าเก้าชั่วโมง นะ แล้วทำหกวัน ก็เกินนะคะเกินสี่สิบแปดเนี่ยไม่ได้นะคะอันนี้ให้ตามไปดูในมาตรายี่สิบสามและกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดและสิบสามนะคะจะได้หาง่ายขึ้น เรื่องชั่วโมงการทำงานนะคะ อันที่สองชั่วโมงการทำงานล่วงเวลามาตรายี่สิบสี่วรรคแรกวรรคหนึ่งเนี่ยนะคะก็กำหนดไว้ การทำงานล่วงเวลา การทำงานในวันหยุดและ การทำงานล่วงเวลาในวันหยุดนะคะมาตรายี่สิบห้านะคะ สัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงอันนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยนะคะอันนี้ตามกฎกระทรวงฉบับที่สาม นะคะคือเมื่อดูพรบคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย มาตราอะไรแล้วจะไปมีกฎกระทรวงเนี่ยไปออกเพื่อขยายอีกครั้งหนึ่งก็คือ กฎกระทรวงนะคะกฎกระทรวงฉบับที่สามจะพูดในเรื่องของ เอ่อการทำงานล่วงเวลาไว้อันนี้สูงสุดที่สามสิบหกชั่วโมงนะคะ ต้องไม่เกินนี้ ข้อที่สามงานที่ทำงานที่ทำได้ในวันหยุดนะคะเช่น กิจการโรงแรมมหรสพงานขนส่งงานร้านอาหาร งานสโมสรงานสมาคมสถานพยาบาล ซึ่งอันนี้จะเป็นงานที่สามารถจัดให้ทำในวันหยุดได้ เอ่อก็ต้องเข้าข่ายเป็นสถานประกอบกิจการกลุ่มนี้นะคะถ้าไม่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย นายจ้าง โดยหลักแล้วโดยหลักแล้วกันนะคะโดยหลักแล้วจะให้ทำงานวันหยุดเนี่ยไม่ได้ถ้า ให้ทำก็ต้องจ่ายตามอัตราที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าสถานประกอบกิจการเหล่านี้เขาจัดได้ นะคะจะสลับหรือว่า จ่ายเป็นเงินเลยก็ได้นะคะ ข้อที่สี่นายจ้างอาจให้ลูกจ้างอาจให้ลูกจ้างนะคะทำงานในวันหยุดได้เท่าที่จำเป็นนะคะกฎหมายก็กำหนดไว้เลยว่าเท่าที่จำเป็น wording เนี้ย นั่นหมายความว่าเอาแล้วจำเป็นของใครก็ต้องไปดูเป็นกรณีไปนะคะว่าดูตั้งแต่ลักษณะธุรกิจดูตั้งแต่ความจำเป็นณ ขณะนั้นที่ให้ทำ ทำงานในวันหยุดนะคะดูเคส by เคสเลยโดยได้รับความยินยอมอีกแล้วค่ะจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไปคำว่าคราวๆเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องให้คำยินยอมทุกวันนะคะอาจจะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้แต่ก็ต้องกำหนดให้มันให้มันรัดกุมและและชัดเจนว่าคราวๆเนี่ยมันหมายถึงช่วงระยะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ช่วงไหนถึงช่วงไหนให้กำหนดให้ชัดเจนแต่ไม่จำเป็นต้อง ให้คำยินยอมทุกวันแต่หลายๆที่ส่วนใหญ่ก็จะเช่นจะให้ทำงานล่วงเวลาก็จะเซ็น รายวันอ่ารายวันรายกะไปเลยซึ่งอันนั้นก็ ถือว่ารัดกุม ที่สุดอ่าอันนั้นรัดกุมที่สุดไม่ต้องมานั่งถามกันก็ถือว่าโอเคแต่ในแง่ของการทำเอกสารก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่ให้เยอะขนาดนั้นก็สามารถให้คำยินยอมเป็นคราวๆไปได้ แต่ก็ต้องระบุช่วงให้ให้ชัดเจนหน่อย นะคะ ข้อ สี่จุดห้าจุดสอง นะคะ เขาบอกว่าภาษากฎหมายเนาะคงไว้ซึ่งสิทธิของลูกจ้างในการทำงานล่วงเวลาและการทำงานในวันหยุด และจัดให้มีหลักฐานแสดงความยินยอมของลูกจ้างเห็นไหมคะว่าจัดให้มีหลักฐานการแสดงความยินยอมของลูกจ้าง อันนี้ เวลาแรงงานตรวจหรือการตรวจประเมินตามข้อกำหนดของมรทเนี่ย ผู้ที่เป็น auditor เนี่ยก็จะดูคำยินยอมเนี่ย ทุกอันเลยค่ะ นะคะ เว้นแต่ลักษณะหรือสภาพของงานที่กฎหมายกำหนดไว้ นะเอาเว้นอีกแล้วค่ะโดยสถานประกอบกิจการต้องกำหนดชั่วโมงการทำงาน ล่วงเวลาหรือชั่วโมงทำงานในวันหยุดของลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่เกินสัปดาห์ละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง อันนี้เริ่มเข้าข้อกำหนดของมรทแล้วเพราะว่า พยายามให้ต่ำกว่ากฎหมายกฎหมายกำหนดไว้ สามสิบหก นะคะถ้าไม่เกิน ก็ถือว่าโอเคในแง่ข้อกฎหมายแต่ในแง่ข้อกำหนดมรทเนี่ย ตั้งไว้สูงกว่ากฎหมายอีกค่ะ นะคะ ถ้าจำที่ สิบสอง ชั่วโมงได้ตอนที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นบอกว่าระดับสมบูรณ์สูงสุดเนี่ยกำหนดไว้ที่ โอ ที สิบสอง ชั่วโมงนั่นหมายความว่า ต้องทำให้ได้ สิบสอง ชั่วโมงจริงๆแต่ถ้าไม่ได้เป็น สิบแปด ยี่สิบสี่ ก็จะ ไปอยู่ในระดับที่ระดับสมบูรณ์นะอันนี้มันจะอยู่ที่ ระดับของการรับรองนะคะสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ ทั้งนี้ตามความสามารถการบริหารจัดการของสถานประกอบกิจการใช่ค่ะตามความสามารถเลยเพราะแต่ละที่การบริหารจัดการองค์กรไม่เหมือนกันนะคะ แล้วถามว่าแล้วจะต้องมีกำหนดไว้ในไหนบ้างก็ต้องมีประกาศจะเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนเป็นคู่มือ นะคะในเรื่องของการทำงานล่วงเวลา ในวันหยุด ซึ่งในข้อกำหนดเนี่ยต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร องค์กรจะทำเป็นรูปแบบประกาศหรือเป็นข้อบังคับเป็น ดับเบิลยู ไอ เป็น procedure อะไรได้หมดนะคะไม่ไม่จำกัดแล้วแต่องค์กรแต่ขอให้ให้สาระสำคัญ ครบถ้วนนะคะ การทำงานล่วงเวลาและการทำงานในวันหยุดต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างอีกแล้ว ความยินยอมจะเทียบจะติดมาด้วยเสมอเลยแม้ว่าถูกกฎหมายแล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนใดๆนะคะ ก็ต้องมีคำนี้มาด้วย ยกเว้นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนอ่ะก็ยกเว้นอีกนะเป็นยกเว้นของข้อยกเว้นอีกนะ <coughs> กรณีที่ ลักษณะหรือสภาพการทำงานที่ติดต่อกัน ถ้าหยุดจะเสียหายแก่แก่แก่งาน ขอโทษค่ะ หรือเป็นงานอื่นตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ คือบางงานเนี้ยมันมันหยุดไม่ใช่ เช่นเช่นงานบริการ เช่นลูกค้าเข้ามาในร้านจะสั่งอาหารนะ เอ่อ ลูกจ้างบอกว่า ถึงเวลาหมดเวลาทำงานแล้ว ลูกค้ารอก่อนนะ หมดเวลาทำงาน ต้องรอกะใหม่ผลัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเสียหายต่อต่อความรู้สึกลูกค้าต่อธุรกิจของนายจ้าง อันนี้ก็จะจะเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ ต้องทำโดยต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะงานที่ทำต่อเนื่องได้ที่ได้กล่าวมาสักครู่ในในข้อก่อนหน้านี้นะคะ ข้อ สี่จุดห้าจุดสาม จัดให้มีเวลาพักซึ่งอันนี้เป็นเวลาที่เพิ่มเข้ามานะคะ จัดให้มีเวลาพักระหว่างกฎหมายใช้คำว่าระหว่างนะคะ เวลาการทำงานและเวลาพักก่อน การทำงานล่วงเวลาไม่น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งสองเวลาพักนี้ มาดูในรายละเอียดนะแรกเวลาระหว่างเวลาพักการทำงาน กฎหมายกำหนดไว้ว่ารวมแล้วเวลาพักต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง คำว่ารวมแล้วแสดงว่าแบ่งเป็นสองช่วงได้ หรือสามช่วงก็ได้แล้วแต่ นะคะ แต่รวมแล้วต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงตามมาตรายี่สิบเจ็ดนะคะเข้าไปดูในข้อกฎหมายได้ ส่วนใหญ่ สถานประกอบกิจการก็จะพักกันหนึ่งชั่วโมงต่อเนื่องก็คือพักเช่น เอ่อ สิบสอง นาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงนะคะหรือบางแห่งก็อาจจะพัก เอ่อ สิบสอง ถึง สิบสองสามสิบ นะคะแล้วก็อีกช่วงนึงอาจจะไปจัดอีกช่วงหนึ่งก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องทั้งชั่วโมง อันที่สองเวลาพัก ระหว่างการทำงานเนี่ยไม่ให้นับรวมเป็นเวลาทำงาน เว้นแต่เวลาพักเกินสองชั่วโมงให้นับเวลาที่เกินสองชั่วโมงเป็นเวลาทำงานตามมาตรายี่สิบเจ็ด คือ เมื่อครู่ที่ยกตัวอย่างงานกะไว้ ถ้ามีสามกะ กะละแปดชั่วโมง คำว่าแปดชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเป็นเวลาทำงานทั้งแปดชั่วโมง ในแปดชั่วโมงนั้นลูกจ้างจะต้องมีเวลาพัก ไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง ก็ต้องตัดเวลาพักออกไปก็จะเหลือเจ็ดชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาทำงานเนี่ยเวลาทำงานจริง ก็จะเหลือเจ็ดชั่วโมง นะอันนี้ก็ต้องต้องตัดเวลาพักออก แล้วเจ็ดชั่วโมงนั้นถึงจะเอามาหารเป็นเป็น คิดเงินค่าล่วงเวลานะคะต่อชั่วโมง การทำงานล่วงเวลาไม่น้อยกว่าสองชั่วโมง นะคะ จะต้องมีเวลาพักไม่น้อยกว่ายี่สิบนาทีก่อนกฎหมายใช้คำว่าก่อนเริ่มค่ะก่อนเริ่มทำงานล่วงเวลา นะคะเว้นอีกแล้วเว้นแต่งานที่มีลักษณะหรือสภาพของงานต้องทำติดต่อกันไปโดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างตามมาตรายี่สิบเจ็ด ก็ต้องยินยอมอีกเหมือนกัน นะคะก็มียกเว้นไว้ให้ คำว่าก่อนเริ่มทำงานล่วงเวลาหมายความว่าสมมุติว่าเราเลิก ห้าโมงนะคะเลิก สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเราก็จะมีการทำงานล่วงเวลาอีกสองชั่วโมง แต่ก่อนที่จะทำงานล่วงเวลาอีกสองชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีเวลาพัก ให้ลูกจ้างเนี่ยยี่ไม่น้อยกว่ายี่สิบนาที ก็อาจจะพัก สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอ่ะก็ได้เพราะว่าไม่น้อยกว่ายี่สิบนาทีแล้วก็ไปเริ่มทำงาน ล่วงเวลาอีกทีก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ถามว่าสลับกันพักได้ไหม แสดงคำว่าสลับแสดงว่ามีบางคนไม่ได้พักบางคนพักถ้าเป็นในงานเดียวกันเนี่ยไม่ได้ และถ้าเป็นสภาพของงานมันอาจจะไม่ได้ติดต่อกัน ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำติดต่อกันเนี่ย แสดงว่าบางคนไม่ได้พักก่อนเริ่มงานอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะจริงๆแล้วนโยบายหรือว่าวัตถุประสงค์ข้อกฎหมายนะต้องการให้ลูกจ้างได้พัก ได้พักอิริยาบถจากความ ล้าที่ทำงานต่อเนื่องมานะคะเพื่อให้ได้ทานอาหารได้ พักผ่อนร่างกายให้สดชื่นขึ้นมาหน่อยก่อนที่จะทำงานในใน ช่วงล่วงเวลานะคะซึ่ง อาจจะแค่สองชั่วโมงหรือมากกว่าสองชั่วโมงแล้วแต่ กำหนดนะคะ อันนั้นก็คือเป้าหมายเพราะฉะนั้นต้องพักก่อนนะคะ อัน ข้อ สี่จุดหกจุดหนึ่ง นะคะอันนี้จะเป็นในเรื่องของวันหยุด และวัน